สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแค่อายุ 13 ปี หนูกำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตอนแรกพวกหนูอยู่ที่ประเทศพม่า แต่พ่อกับแม่ทำงานที่นั่นไม่ค่อยดีเลยย้ายมาที่จังหวัดกาญจนบุรี ประเทศไทย ตอนแรกที่แม่ได้ยินข่าวว่าที่นี่เปิดโรงเรียน เลยแม่ให้หนูเข้าไปสมัครที่โรงเรียน ตอนแรกหนูพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ แต่ที่เข้าไปอยู่ 2-3 ปีก็พูดได้ดี ฟังอ่านเขียนได้ดี แล้วหนูขอบคุณอาจารย์พิชาเกิดอยู่ที่ตั้งศูนย์แห่งนี้ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่าน ขอบคุณคุณครูทุกๆคนที่สอนหนังสือให้แก่พวกหนู ขอบคุณพระเจ้าที่ให้โรงเรียนแห่งนี้ หนูดีใจที่ได้เรียนอยู่ที่นี่ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออาคิว อายุ 19 ปีค่ะ ตอนแรกหนูอยู่ประเทศพม่า แล้วพ่อแม่ก็ย้ายมาทำงานที่ประเทศไทย และกาญจนบุรีค่ะ มาทำงานที่โรงงาน พอทำงานแม่ก็ส่งหนูมาให้เรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กคริสตจักรนานาชาติแสนตอ หนูก็ได้เรียนถึงปีที่ 4 ป.4 ค่ะ แล้วครูพีครูหมวยก็แนะนำให้หนูไปเรียนที่ตัวเมือง เรียนเฉพาะวันเดียวค่ะ วันที่เหลือก็หนูก็ได้มาสอนน้องๆที่ศูนย์พัฒนาเด็กคริสตจักรนานาชาติแสนตอค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้านำคุณครูหลายๆคนให้หนูได้มีโอกาส ได้เขียนหนังสือได้อ่านออกได้ แล้วสามารถทำให้หนูได้สอนน้องๆต่อได้ค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ถ้าเกิดท่านได้มีโอกาสได้มาที่ประเทศไทย ก็อยากจะเชิญทุกท่านได้มาแวะเยี่ยมเยียนเด็กๆ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กคริสตจักรนานาชาติแสนตอค่ะ ได้วันที่วันอังคารถึงวันเสาร์ วันเสาร์ก็เป็นวันที่เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมด้วยกันค่ะ 2 วันก็เป็นวันหยุดของเด็กๆ ขอให้ทุกท่านได้มาเยี่ยมพวกหนูด้วยนะคะ